ตอนที่ สามร้อยสี่สิบห้า มาถึงเมือง สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนแล้วหรือ ตอนที่สอง หลัวเฟิงครุ่นคิดสักครู่แล้วพูดว่า ข้าได้ยินมาว่าสายเลือดหุ่นหยวนระดับสูงในห้องโถงหุ่นหยวนขนาดใหญ่ สามารถซื้อได้ด้วยคริสตัลหุ่นหยวน ข้ายังต้องซื้อสายเลือดหุ่นหยวนระดับสูงตามเส้นทางชีวิตและความตาย ด้วยเจ้าสามารถให้เจ้าเมืองซื้อแทนเจ้าได้ ป๋อซิวพอยักหน้า ราคาสำหรับสายเลือดหุ่นหยวนระดับสูง โดยผู้อาวุโสหยวน และพวกเขาไม่แพงเกินไป โดยทั่วไปไม่เกิน หนึ่งหมื่น ล้านคริสตัลหุ่นหยวน ข้ารวบรวมข้อมูลสายเลือดหุ่นหยวนระดับสูงทั้งหมดสำหรับการขายจากห้องโถงหุ่นหยวนขนาดใหญ่แล้ว จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ไปยินกล่าว น่าจะมี เจ็ดสิบสาม ประเภทที่เน้นชีวิตและความตายต้องใช้คริสตัลหุ่นหยวน ห้าแสนสามหมื่น ล้านชิ้นในการแลกเปลี่ยน น่าจะแค่นั้น หลัวเฟิงกล่าว ให้ฝ่ายของเจ้าเมืองส่งมอบสายเลือด และสมบัติการฝึกฝนเสริมทั้งหมดที่ข้าได้ซื้อไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งการถ่ายทอดในขณะนี้ อวตารของหลัวเฟิง ซึ่งอยู่ห่างไกลในดินแดนต้นกำเนิดได้แยกออกเป็นอวตารอีกตัวหนึ่งแล้ว โดยเริ่มถ่ายทอดผ่านทะเลสาบหุบเขาไปยังอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด โปรดใช้คริสตัลหุ่นหยวนที่เหลือเพื่อช่วยข้าซื้อคะแนนการต่อสู้ สามสิบ ล้านชิ้น หลัวเฟิงกล่าว เป็นการซื้อเร่งด่วนหรือไม่ ป๋อซิ่วถาม ความแตกต่างระหว่างทั้งสองคืออะไร หลัวเฟิงถาม ถ้าท่านไม่รีบ ฝ่ายของเจ้าเมืองสามารถรวบรวมคะแนนการต่อสู้ได้อย่างช้าๆ คะแนนการต่อสู้ สามสิบ ล้านชิ้น อาจใช้เวลาถึง หนึ่งพัน ล้านยุค ป๋อซิ่วกล่าว สำหรับผู้ฝึกฝนหลายๆคนการรอคอยเป็นล้านหรือพันล้านยุคนั้นก็ยอมรับได้ การรวบรวมคุณความดี การต่อสู้แต่ละชิ้น มีค่าใช้จ่าย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คริสตัลหุ่นหยวนในการซื้อ หลัวเฟิงพยักหน้า ในเมืองต่างๆของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าสาย ราคาซื้อทั่วไปคือ หนึ่งแสน คริสตัลหุ่นหยวนต่อหนึ่งค่าพลังรบ แต่เมื่อคำนึงถึงความพยายามของกองกำลังต่างๆแล้ว เมื่อเป็นเรื่องของหลัวเฟิง แน่นอนว่ามันต้องเพิ่มขึ้นเล็กน้อย พันล้านยุคหรือ หลัวเฟิงถาม แล้วถ้าซื้อด่วนล่ะ ถ้าซื้อด่วนค่าพลังรบ สามสิบ ล้าน อาจต้องใช้หลายสิบล้านยุค ค่าพลังรบ แต่ละค่าคือ หนึ่งแสนสองหมื่น คริสตัลหุ่นหยวน โบซิ่วกล่าว นี่เป็นราคาที่ค่อนข้างถูกแล้ว หลังจากการแข่งขันระหว่างกองกำลังในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ยังช้าเกินไป หลัวเฟิงกล่าว เร็วกว่านี้ได้ไหม ถ้าท่านเสนอราคาที่สูงกว่า ด้วยอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดเป็นศูนย์กลางในหลายโลก ค่าพลังรบหลายๆอย่างจะถูกจัดลำดับความสำคัญสำหรับท่าน โบซิลกล่าว ถ้าเข้าเสนอ หนึ่งแสนสามหมื่น คริสตัลหุนหยวนต่อคะแนนการต่อสู้ จะใช้เวลานานแค่ไหนในการรวบรวม หลัวเฟิงถาม กำไรสามารถสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นั่นค่อนข้างสูงแล้วอาจรวบรวมได้ใน หนึ่งพัน ยุค ป๋อซิ่วกล่าว ท้ายที่สุดแล้วคะแนนการต่อสู้ที่ท่านต้องการนั้นมากเกินไปการรวบรวมคะแนนการต่อสู้ สามสิบ ล้านในช่วงเวลาสั้นๆนั้นจำเป็นต้องรวบรวมจากหลายโลก หลัวเฟิงพยักหน้า ส่งมอบคะแนนการต่อสู้ ทุกสิบล้านครั้ง ด้วยความแข็งแกร่งของเขาในสภาพแวดล้อมของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์อันมืดมิด เมื่อออกจากเมืองเฉิงเฟิงโดยไม่มีกฎระเบียบและข้อจำกัดของเมือง หลัวเฟิง ไม่แน่ใจว่าจะเอาชีวิตรอดภายใต้การปิดล้อมของกลุ่มระดับสูงสุดได้หรือไม่ จำเป็นต้องแปลงคะแนนการต่อสู้ ภายใต้ชื่อของเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้ายังต้องการสมบัติลับอันทรงพลังอีกด้วย หลัวเฟิงกล่าว เราสามารถพูดถึงสมบัติลับอันแข็งแกร่งในประเภทชีวิตและความตายได้ หมวดหมู่ชีวิตและความตายหรือ หายากมาก แม้แต่คนทั้งเมืองเฉิงเฟิงก็เต็มใจที่จะขาย สมบัติลับในหมวดหมู่ชีวิตและความตายคงมีไม่มากนัก โบซิลกล่าว ข้าเต็มใจที่จะซื้อในราคาสูง หลัวเฟิงยิ้ม แม้แต่บรรพบุรุษของทั้งสองประเทศก็ยังครอบครองสมบัติลับที่แข็งแกร่ง เช่น หัวใจอมตะและโลกฝ่ามือ โดยทั่วไปแล้ว แหล่งพลังหุนหยวนครึ่งหนึ่งจะมีอยู่บ้าง ตัวอย่างเช่น เจ้าสำนักวังเว่ยหยางมีสองแห่งในอวตารเมืองอยู่หลานของเขา โดยทั่วไปแล้วปริมาณที่มากขึ้นจะเป็นของสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุด พวกเขาอาจได้รับสมบัติลับระดับ ดวงตาแห่งชีวิต และความตาย แต่สมบัติเหล่านี้ไม่สามารถขายได้ และไม่สามารถนำออกจากโลกต้นกำเนิดได้ด้วย เนื่องจากคุณซื้อในราคาสูงนั่น จึงทำให้มันง่ายขึ้น โบซิลหัวเราะ สมบัติลับที่ทรงพลังดังกล่าวค่อนข้างพบได้ทั่วไปในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดและแหล่งพลังของโลกต้นกำเนิดโดยทั่วไปจะมีสองหรือสามแห่งคฤหาสน์เจ้าของเมืองเฉิงเฟิง เจ้าเมืองเฟิงเกียวร่างสูงและใหญ่โตราวกับยักษ์หินดวงตาสีทองของเขาจ้องมองไปรอบๆเขาเป็นสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดปรมาจารย์แห่งเมืองเฉิงเฟิงหนึ่งในห้าเมืองในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด นอกจากนี้ยังเป็นพี่ชายที่น่าเชื่อถือที่สุดของราชาแห่งลัทธิเต่าเก้ามังกร เขาสั่งการสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดอีก ยี่สิบแปด ตัวพลังนี้โดดเด่นอย่างยิ่งในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดทั้งหมดคริสตัลหุ่นหยวน เจ็ดหมื่นสามพัน พันล้านจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งหลัวเฟิงผู้นี้เด็ดขาดมาก สติปัญญาแสดงให้เห็นว่าเขามีพลังพิเศษมากสามารถเอาชนะระดับขีดจำกัดสูงสุดทั้งสี่ระดับได้เพียงลำพัง แต่เขาก็ไม่ได้ปกป้องเมืองของเขาปล่อยให้กองทัพ สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำสี่กองทัพบุกโจมตีเมือง เมื่อกองทัพสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำเหล่านี้ไปถึงพื้นที่หลักเขาก็สามารถจัดวางกองกำลังของเขาได้สำเร็จอย่างสะดวกสบาย ภายใต้การปกปิดของกองกำลังกองทัพเหล่านี้อยู่ลึกเกินไป ระหว่างการล่าถอยเขาเอาชนะพวกมันทีละคนในที่สุดก็สังหารไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในความคิดของข้านั่นเป็นส่วนหนึ่งของแผนของเขาเขาจงใจปล่อยให้เมืองล่มสลายล่อศัตรูเข้ามาข้างในและเก็บเกี่ยวในที่สุด เขารวบรวมลูกหลานแกนกลางของสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำเกือบครึ่งหนึ่งจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสายน้ำเก้าสายน้ำซึ่งส่งผลให้ได้กำไรมหาศาลกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆเขาอยู่ในเมืองอยู่หลานมาเป็นเวลา สองพัน กว่ายุคแล้วข้าเดาว่าความแข็งแกร่งที่อ่อนแอที่เขาแสดงออกมาก่อนหน้านี้เป็นเพียงการปลอมตัวเขาอาจค้นพบการถือกำเนิดของพยาธิหนอนหัวใจวิเศษระดับสูงสุด ดังนั้นเขาจึงซุ่มโจมตีในเมืองยูหลานที่เปราะบางที่สุดรอคอยอย่างเงียบๆให้สิ่งมีชีวิตระดับต่ำในระดับหุ่นหยวนโจมตี สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดทั้งหมดนั่งกระจัดกระจายไปทั่วเป็นเพราะการทำธุรกรรมนี้เองที่พวกเขาจึงเริ่มสืบสวนข่าวกรองของหลัวเฟิงการสืบสวนนี้ทำให้พวกเขาประหลาดใจพวกเขามีเหตุผลที่จะสงสัยว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนจงใจของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิง สำหรับหลัวเฟิงที่มาจากดินแดนต้นกำเนิด พวกเขาไม่ได้ค้นพบส่วนนี้มาเป็นเวลาสั้นๆ ปรมาจารย์วังหยวนเซียงสามารถค้นหาได้ เพราะเขาเป็นปรมาจารย์ของเมืองอยู่หลานในเวลานั้น เขายังรู้ความสัมพันธ์ระหว่างหลัวเฟิงและจักรพรรดิชิง รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิชิงและปฐมกำเนิดหยานเฟิง นี่คือวิธีที่เขาจัดการสืบสวนทุกอย่างอย่างละเอียดถี่ถ้วน เขาซื้อสายเลือดหุนหยวนระดับต่ำทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและความตาย รวมถึงสายเลือดหุนหยวนระดับสูง เจ็ดสิบสาม ประเภท และสมบัติการฝึกฝนเสริมบางส่วน รวมเป็น หกร้อยแปดสิบแปด พันล้าน เตรียมทั้งหมด และส่งไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งการถ่ายทอดไปยังอวตารของเขา เจ้าเมืองเฟิงเกียวสั่งอย่างใจเย็น การทำธุรกรรมมากกว่า หกแสนล้านคริสตัล หุนหยวนไม่ได้มีความหมายมากนักสำหรับกองกำลังที่เขาสั่งการ เขายังต้องการซื้อค่าความดีความชอบในการรบ สามสิบ ล้าน และเขาเต็มใจที่จะจ่าย หนึ่งแสนสามหมื่น คริสตัลหุนหยวนต่อความดีความชอบในการรบหนึ่งค่า เจ้าเมืองเฟิงเกียวยิ้มเล็กน้อย นำศพชีวิตหุนหยวนระดับต่ำทั้งหมดที่เราเข้าถึงได้และใช้มันเพื่อยืนยันค่าความดีความชอบในการรบสำหรับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงก่อน สต็อกของเรารวมกับสิ่งที่ระดมได้อย่างรวดเร็วจากกองกำลังอื่นๆ มีอยู่ประมาณ แปด ล้านคะแนนการต่อสู้ ชายชราในชุดคลุมสีดำกล่าวข้างๆเขา เรามาทำสิ่งที่เราทำได้ก่อน เจ้าเมืองเฟิงเกียวพอใจมากกับธุรกรรมนี้ ศพชีวิตหุนหยวนระดับต่ำจำนวนมาก ซึ่งมีมูลค่าถึง เจ็ดหมื่นสามพัน พันล้านคริสตัลหุนหยวน สามารถแบ่งแยกกลั่นและใช้งานได้หลายวิธี สมาชิกระดับต่ำและระดับกลางภายใต้การบังคับบัญชาของเขา สามารถรับค่าแรงได้บ้าง และระดับบนสามารถทำกำไรจากคริสตัลหุนหยวนได้ หนึ่งถึงสอง พันล้าน จุดสำคัญคือการซื้อคะแนนการต่อสู้ อย่างเร่งด่วนโดยหลัวเฟิง แม้ว่าเวลาจะเร่งด่วนแต่ขนาดของธุรกรรมก็ใหญ่ และกำไรก็ยังเกิน ห้าพัน พันล้านคริสตัลหุนหยวน ไม่จำเป็นต้องสังหารไม่จำเป็นต้องผจญภัยทรัพยากรจำนวนมหาศาลดังกล่าวได้รับมา ดังนั้นพวกเขาจึงพอใจ เจ้าเมืองเราจะไม่ดำเนินการใดๆจริงๆเหรอ หญิงสาวผู้เย้ายวนพูดขึ้นหางกรอกเกล็ดของเธอแกว่งเล็กน้อย เผยให้เห็นความตื่นเต้นของเธอ หากการต่อสู้ในเมืองอยู่หลานเป็นกลยุทธ์ที่พิถีพิถันของเขาจริงๆ นักฝึกฝนเช่นนี้จะไม่ให้โอกาสท่าน เจ้าเมืองเฟิงเกียวกล่าว หากเมืองอยู่หลานไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ของเขา พรสวรรค์ของเขาจะน่ากลัวพอจนไม่เหมาะกับการปล้นสะดม เจ้าเมืองเฟิงเกียว มีสถานะที่สูงส่ง และมีทรัพยากรมากมาย เขาต้องรักษาตำแหน่งของเขาไว้ไม่ใช่เสี่ยง สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดหลายตัวที่อยู่ที่นั่นรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินเรื่องนี้ แต่อิทธิพลของเจ้าเมืองเฟิงเกียวนั้นยิ่งใหญ่เกินไป หากไม่ได้รับความยินยอมจากเขาการจะผลักดันประเด็นนี้ก็คงเป็นเรื่องยาก ในเมืองเฉิงเฟิงมีคฤหาสน์ถ้ำขนาดใหญ่ ในพื้นที่อันมืดมิดของคฤหาสน์ถ้ำ พื้นที่บิดเบี้ยวและมีร่างพร่ามัวสิบห้าร่างนั่งกระจัดกระจายอยู่รอบๆ แม้แต่ข้อเสนอ เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อย พันล้านของเราก็ไม่ประสบความสำเร็จ ดูเหมือนว่าราคาขายนี้จะสูงกว่านี้ด้วยซ้ำ เสียงดังขึ้น หากมีโอกาสที่จะขโมยจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ หลัวเฟิงคนนี้ พวกเราแต่ละคนก็อาจได้รับคริสตัลหุ่นหยวนหลายพันล้านชิ้นนั่น จะเป็นเรื่องใหญ่มาก เสียงจากทรงกลมสีดำกล่าว การระดมกำลังเพื่อสร้างรายได้นั้น ช้าเกินไป โชคลาภนี้ใหญ่โตมาก พวกเขาสิบห้าคนถูกฝ่ายของเจ้าเมืองจัดการมานานแล้ว การได้รับทรัพยากรนั้นชัดเจนว่าเป็นการต่อสู้ที่ต่อเนื่องสำหรับพวกเขา เราไม่สามารถดำเนินการภายในเมืองได้ ชายร่างผอมที่นั่งขัดสมาธิมีลักษณะคล้ายกับต้นกำเนิดของแหล่งที่มาของโลก สร้างต้นกำเนิดการควบคุมของตัวเอง ส่งผลต่อการดำเนินการจัดรูปแบบภายในคฤหาสน์ถ้ำขนาดใหญ่ เราต้องอดทนและรอโอกาสที่จะเกิดขึ้น ด้วยความมั่งคั่งเช่นนี้ การแสวงหาเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นคุณธรรมการต่อสู้ เขาจะแลกเปลี่ยนได้เท่าไหร่ ดังนั้นเขาจะต้องพกคริสตัลหุ่นหยวนจำนวนมากอย่างแน่นอน และเขาจะต้องไปที่ห้องโถงหุ่นหยวนขนาดใหญ่ด้วย ด้วยคุณธรรมการต่อสู้และความมั่งคั่งมากมาย เพื่อแปลงเป็นความแข็งแกร่ง เขาจำเป็นต้องไปที่ห้องโถงหุ่นหยวนขนาดใหญ่ และนั่นคือโอกาสของเรา พวกเขาไม่กังวลเกี่ยวกับอันตราย ตลอดทั้งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ อันมืดมิด กองกำลังรวมของทั้งสิบห้าคนไม่กลัวใคร